สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดครับช่างหยัด NSR เหมือนเดิมครับเดี๋ยววันนี้พามาชมเครื่องลูกค้าจากบุรีรัมย์ครับผมคันนี้ส่งมาปั้นทั้งคันนะครับ ก็ดำเนินการให้เรื่อยๆเลยครับอ่าน็อตเนิร์ดอะไรต่างๆก็ส่งชุบให้เรียบร้อยนะครับงานสีก็ส่ง ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้งานเครื่องผมก็จะจัดการจัดการเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจครับเดี๋ยวพามาชมครับเริ่มกันเลยนะครับเพราะว่าจะมืดแล้ว มาชมที่แคลงซ้ายกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ จากที่ดูคร่าวๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีรอยแตกร้าวอะไรนะครับแต่คันนี้จอดนานมีปัญหาจอดนานก็จะพวกน็อตพวกอะไรก็จะเสียนะครับ หัวน็อตอะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้ เอาคร่าวๆก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะ ทำเสร็จยังไงหรือว่า มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาลงให้นะครับแคลงซ้าย ผมจะไม่ได้มองผ่านกล้องนะครับถ้ามองผ่านกล้องจะมองไม่ชัดแล้วก็มองไม่รู้เรื่องนะครับ อ่านะครับแคลงก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้ ลูกปืนยังดีอยู่นะครับลูกปืนราวคลัตช์ ซ้ายนะราวสเตอร์ซ้ายยังดีอยู่ครับผมยังลื่นดีอยู่ นะครับ โอเคคร่าวๆไปก่อนนะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับจากจากที่ดูคร่าวๆนะครับ มาดูที่แคลงขวานะครับเครื่องลูกนี้ยังไม่เคยผ่าเครื่องนะครับยังไม่เคยผ่านะครับ ยังเป็นแคลงเดิมอยู่นะครับนี่ นะจากที่ดูประเก็นต่างๆนะครับนี่ นะครับ ลูกปืนก็ยังเป็นลูกปืนแท้อยู่นะครับ มองไม่เห็นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมอง นอกกล้องดีกว่า อ่า เอ็น ที เอ็น นะครับ ลูกปืนแท้เดิมอยู่นะครับ บอกแปกอะไรอะไรต่างๆยังแน่นอยู่นะครับลูกปืนยังสวยอยู่นะครับ ลูกปืนยังโอเคอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนแค่ตัวที่จำเป็นพอนะตัวนี้สวยอยู่นะครับ นี่กระปุกเกียร์ต่างสวยนะครับซีลข้างข้อยังเป็นแท้เดิมอยู่ นะครับแล้วก็บวมตามอายุนะครับนี่ อ่ามันก็จะบวมตามอายุนะไม่มีรอยแตกร้าวอะไรนะครับ อ่าวันนี้จะมืดหน่อยนะเพื่อนๆนะถ่ายตอนเย็น นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวข้ามไปนะครับคันนี้ปั้นทั้งคันก็จะรายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับ อ่าแคลงแล้วก็มาดูที่ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงยังเป็นข้อเหวี่ยงเดิมอยู่นะครับ ข้อเหวี่ยงเดิมนะครับ อ่าส่วน ลูกปืนนะครับ ลูกปืน ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วลูกปืน แสดงว่าคันนี้ผ่าเครื่องมาแล้ว แต่ไม่ได้เปลี่ยนประเก็น สังเกตดู จะเป็นประเก็นเดิมอยู่น่าจะไม่ได้เปลี่ยนประเก็นนะฮะผ่าเครื่องแต่ นะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนประเก็นน่าจะทากาวเอา ครับนี่เป็นลูกปืนโคโยนะครับหกสามศูนย์ห้านะครับ เปลี่ยนมาแล้วส่วนก้านสูบก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับก้านสูบเปลี่ยนมาแล้ว นี่ครับ ก็จะชัดเจนสลักใหม่ๆแล้วก็ ก้านสูบใหม่ๆนะครับตัวนี้ อ่า ต้องขออภัยด้วยนะครับบอกผิดไปว่าเครื่องยังไม่เคยผ่าจริงๆผ่าแล้วนะครับ ผ่าแล้ว โอเคนะครับก็โทษทีครับขออภัยครับ ส่วนแผ่นซิมก็ ไหม้ไปข้างหนึ่งนะครับนี่ ข้างนี้โอเคอยู่เป็นลูกปืนเทียมนะข้างนี้ นะครับหกสามศูนย์ห้า นะครับเป็นโคโยครับผม อีกข้างหนึ่งตัวนี้เป็นลูกปืนแท้ไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนแท้ตัวนี้เป็น เอ็น จี เอ็น นะครับ ก็ไม่มีรอยแตกร้าวอะไรนะครับ แข็งสวยนะครับโอเคแล้วข้ามไปเลยครับ ข้อเหวี่ยงก็เป็นข้อเหวี่ยงยังสวยอยู่ข้อเหวี่ยงเดิม ตัวนี้มีรอยเห็นไหมครับรอยเขาเคาะเอาจานไฟออก ก็จะเกลียวเกลียวสองสามเกลียวนอกนี่ย่นไปแล้วนะครับ ส่วนเกลียวในไม่เป็นไรครับ ตัวนี้มันถอดออกได้เลยตัวนี้ นะ มาต่อที่เรา เกียร์นะครับ ราวคลัตช์นะฮะไม่มีปัญหาอะไรครับผม ไม่มีตามดอะไรนะครับมีนิดหน่อย นะ ไม่หอนไม่ดังครับผม มีตามดนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะส่วนราวสเตอร์ก็ สึกไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแกนสเตอร์นะครับเปลี่ยนราวสเตอร์เฟืองไม่มีปัญหาอะไรครับมีตามดบ้างนะครับไม่เป็นไรครับ อ่าเพราะว่าเรา มันยังใช้เฟืองเก่าอยู่นะครับ มีนิดหน่อยครับผมไม่เป็นไร ชุดแกนสตาร์ทก็แหวนนอกในครบนะครับ โอเคนะครับ อ่า ต่อไปที่ชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ก็เป็นชุดคลัตช์เดิมอยู่นะครับ มีหลวมนิดหน่อยครับไม่ไม่เยอะ นะครับ นะฮะหลวมนิดหน่อยเดี๋ยวผมโยกให้ดูก่อนที่โยกไม่ไปนะฮะหลวมนิดนึงครับกึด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 นิดนึงนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับชุดคลัตช์หลวมนิดเดียวนะฮะ ฟันปลานิดหน่อยอันนี้ใช้กระดาษทรายรูปนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้อย่าไปใช้ตะไบ มันจะดังนะครับ อ่า สปริงคลัตช์เดิมนะสปริงคลัตช์เดิมนะครับ อุปกรณ์ นะฮะ แหวนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูให้ แหวนเอ่อปั๊มสองทีอะไรต่างๆครบอยู่นอกในนะครับครบอยู่ นะครับหัวเทียนก็ใส่เป็นหัวเทียนร้อนมาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวเทียนเย็นนะครับ อ่า พวกน็อตเครื่องนี่ผมแยกชุบไปแล้ว นะครับแยกออกไปชุบไปแล้ว นะฮะนี่ชามคลัตช์นะ แผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นเหล็กยังสวยครับเปลี่ยนแต่แผ่นคลัตช์ก็พอนะครับ โอเคนะครับอุปกรณ์ครบครับผม อ่า balancer สวยครับห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับผมห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนนะครับเห็นไหม ขากดคลัตช์นะครับ โหเกาะสายคลัตช์มันเยินไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ อ่า ยางคอคาบูผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ถามว่ารั่วไหมตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยัง นะฮะตอนนี้ยังแต่ว่าอนาคตอาจจะรั่วได้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนแต่แต่ตอนนี้ยังไม่รั่วนะครับ โอเคนะฮะ ฝาปั๊มน้ำเดี๋ยวขูดออกดูก่อนถ้าเหลือบางก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับแท้ใหม่ร้อยกว่าบาท นะครับ แล้วก็ โอเคครับถึงไหนแล้วอะ พอดีลูกค้าเข้านะครับถึง ชุดคลัตช์ใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูครับชุดคลัตช์ก็โอเคนะครับ ชุดคลัตช์สวยอยู่แน่นอยู่นะครับรวมนิดเดียวแล้วก็แผ่นคลัตช์สวยนะครับ นี่ชามคลัตช์ตัวนอกตัวในอะไรครบหมดนะครับสวยอยู่ นะครับพวกอะไรต่างๆก็ครบอยู่นะครับ balancer สวยนะครับท่อน้ำผมแนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับท่อน้ำสามเส้นนะครับ นี่แข็งหมดแล้วรถจอดจอดนานครับคันนี้โอลิง เรียบร้อยครับผม นะติดแงกเลยฝาปั๊มน้ำเดี๋ยวผมขูดอะไรออกดูก่อนถ้ามันเหลือบางเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ นะครับ ตัว ฝาคลัตช์นะครับเป็นรถที่จอดนานนะครับน็อตติดน็อตขาดคานะครับขาดอยู่ในรูนี้ นะครับใช้วิธีเชื่อมออกยังไงก็ไม่ออกก็เลย ต้องผ่านะครับ เพื่อนเห็นเขม่าไหม สนิมไหมนี่มันหนา นะครับก็เลยต้องผ่านะครับถ้าไม่ผ่ามันก็จะเสียแคลงนะครับ พวกอื่นๆต่างๆในนี้ เราก็ ใช้ของเดิมได้นะครับพวกเนี่ยแล้วเปลี่ยนแผ่นเอ่อเปลี่ยนฝาคลัตช์นี่ไม่กี่ไม่กี่บาทนะครับไม่กี่ร้อยนะ ผมก็เลยผ่าออกเลยดีกว่าเดี๋ยวแคลงมันจะเสียหาย ถ้าแคลงเสียหายน็อตอะไรต่างๆมันจะเสียหายนะครับตรงนี้ นะฮะก็แนะนำให้เปลี่ยนไม่กี่ร้อยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ฝาจานไฟสวยนะครับฝาจานไฟสวย พันเซอร์เดิมครับผม พันเซอร์เดิมนะฮะ เดี๋ยวทำสีฝาเครื่องอะไรให้ใหม่นะครับ ฝาสูบนะครับฝาสูบก็คือคันนี้รถจอดนานนะเห็นไหม มันก็จะผุนะครับ เดี๋ยวลองปาดดูก่อน ถ้าไหวก็ใช้ใบนี้นะฮะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับมือหนึ่งไม่แพงนะครับมือหนึ่งพันกว่าบาทเองนะครับพันต้นๆนะครับพันสองพันสองร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณพันสองร้อย กว่าบาทนี่แหละครับประมาณนี้ไม่แพงนะเป็นแท้ใหม่เลยนะของแท้เลยนะครับ ลูกสูบก็เห็นไหมครับ ลูกติดนะครับคันนี้ลูกติดเคยคว้านมาแล้วอันนี้เป็นไซส์ห้าสิบนะครับ ก็ลูกติดลูกเบรกนะครับมันก็จะทำให้ก้านดังอะไรต่างๆไปกันใหญ่นะครับมีหลายสาเหตุ นะอันนี้ แกนเกียร์ก็ไม่คดนะครับถอดง่ายอยู่นะครับ มาดูที่เสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบก็ จอดนานมันก็จะผุนะครับเห็นไหมปะเกน นะครับนี่เขม่าเยอะนะครับเดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาด คว้านนะครับเปลี่ยนซีลอะไรต่างๆนี่นะ ซีลนี้ผมถอดดูแล้วนะครับ ถอดใบวาล์วดูเพราะว่าใบวาล์วมันติดนะครับก็เลยถอดออกมาดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ไซส์ห้าสิบ อะไรก็ประมาณนี้นะครับ
เนี่ยขนมห่อใหญ่แต่
อะไร
ไม่
กินหมดเลย
ถุงห่อใหญ่แต่ขนม
ครับแล้วก็ มาต่อที่มาต่อกันที่ คาบูนะครับ
ไม่เห็นอ่ะ
อยู่ข้างในนั่นแหละเดินโดยดู
มีกล้วยเติมน้ำมันบ่ครับ
มีมีครับมีมี ตัวนี้ผมให้ดูตรงนี้นะครับนี่รถจอดนานเห็นไหมครับคาบูมันมันตรงนี้เห็นไหมครับ คาบูมันเสียตรงนี้นะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนถ้าใช้ได้ก็ได้นะฮะใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนคาบูนะครับเห็นไหมคาบูมัน คาบูเลเตอร์มัน เออมันผุนะครับผุพัง นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ถือว่า ถือว่าไม่โทรมแต่ก็ ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมอันนี้ก็เฟืองขับปั๊มสองทีครับประมาณนี้ครับ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับมันมืดนะครับพอดี ถ่ายตอนเย็นนะก็เลยไม่ทัน ไม่ทันแสงนะครับ ประมาณนี้ครับ เฟืองเกียร์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะจดรายการส่งลูกค้าอีกทีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้มืดไปหน่อย นะฮะเดี๋ยว เสร็จยังไงคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับคลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ